สวัสดีครับ วันนี้มีงานโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เอ่อ part บอร์ด แซด อาร์ วาย นะครับ เป็นรุ่น Acer วี ห้า ห้าเก้าหนึ่ง จี นะครับผม ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ เป็นรุ่นน่าจะใหม่ๆอยู่นะครับผม อาการลูกค้าแจ้งว่ากด on แล้วตัดดับนะครับ ไม่ขึ้นภาพ เดี๋ยวเราจะมา on กันดูนะครับ ว่ากระแสเท่าไหร่นะครับ อ่านี้กระแส standby นะครับ
ฉันต้องซ่อนตลอดเวลา ทุกคนก็เกลียดฉัน พวกเขากลัวฉัน ฉันไม่อยากทำให้ใครกลัว แต่ก็ทำไม่ได้นะ
กระแส standby นะครับ กด on นะครับ ขึ้นไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ตัดดับไปนะครับ นี้เรามาลองวัดไฟกันดูนะครับผม ว่ามีไฟอะไรออกบ้างนะครับ หลังเรากด on นะครับ ก็วัดชุดสามโวลต์ห้าโวลต์ก่อนนะครับ อ่า ชุดสามโวลต์ออกนะครับ ชุดห้าโวลต์ออกนะครับ กด on นะครับ ไฟเลี้ยงแรมก็ออกนะครับผม ไฟเลี้ยง เอช เอ็ม ก็ออกนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ที่เหลือไม่มีไฟอื่นออกอีก อีกแล้วนะครับ ออกแค่นี้นะครับ ก็จะลองวัดไฟเลี้ยงไบออสนะครับ ว่ามีกี่โวลต์นะครับ มาหลัง on นะครับ กด on แล้ววัด
อยากถามพวกนาย
ไฟมีแค่ สองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ลองกดดูนะครับ ไฟเลี้ยงไบออสมีแค่นี้ถือว่าน้อย น้อยมากนะครับผม ก็
เจ้าพวกนั้นน่าเหลือเชื่อ
จากที่วิเคราะห์นะครับ
อย่าไปหาเจ้าปีศาจนั่นคนเดียวเลย
ก็น่าจะเป็น
ดีกว่านะกองนะ
เอ่อ เฟสโยนไฟน่าจะมีปัญหานะครับ ทำให้ไฟที่มาเลี้ยงไบออสมีแค่นี้
สองกลุ่มแล้วตามหาเขากัน
ก็จะมาวัดที่เฟสโยนไฟนะครับผม คือบอร์ดมันจะซ่อมยากเพราะว่ามันไม่มีสกรีนบอร์ดนะครับ มันมีวงจรก็จริง แต่ว่ามันไม่มีสกรีนบอร์ด เราก็จะไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องอาศัยเดาไปด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาไล่วัดชุดเฟสโยนไฟแถวๆชุดไฟสามโวลต์นะครับ ชุดไฟสามโวลต์ตัวนี้นะครับผมก็จะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม อ่า ตัวนี้ ก่อนกด on ก็มีไฟมารอแล้วนะครับ สามโวลต์มารอ อ่า แล้วผมจะกด on นะครับ
มีแล้วเอว
อ่าพอกด on มีไฟ สองจุดเจ็ด เองครับ เห็นไหมครับ ซึ่งมันผิดปกติ ก็มาดูขา อี เอ็น มันนะครับ ขา อี เอ็น อ่าผมจะจิ้มที่ขา อี เอ็น ไว้นะครับ แล้วกด on นะครับ ว่ามีไฟมา อี เอ็น กี่โวลต์นะครับ อ่ามีไฟมา อี เอ็น แค่ สามจุดสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งมันผิดปกตินะครับ ปกติไฟ อี เอ็น พวกนี้มันจะต้องประมาณ สิบสอง โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูในวงจรนะครับผม นี่นะครับ ไฟ อี เอ็น ก็คือไฟ สิบห้า โวลต์นะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องมี สิบห้า โวลต์ ก็ไฟ สิบห้า โวลต์ก็จะมารอที่ อาร์ หนึ่ง เมกเนี่ยนะครับ ซึ่งต้องไปต้องไป อี เอ็น ต้องอย่างน้อยต้องมี สิบสอง ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ ไฟถึงจะข้ามไป สามจุดสาม นะครับ นี้เราก็ต้องไปหาว่า อาร์ หนึ่ง เมกนี่มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม อ่า มาดูครับ เนี่ยครับ ก่อน ก่อนหน้า R เห็นไหมครับ มี สิบสามจุดห้า นะครับ อ่า ผมจิ้มหลัง R นะครับ ว่าไฟจะข้าม R กี่โวลต์นะครับ หลังกด on
แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกราเขาแกล้งฉันทุกๆวัน
อ่า จริงๆด้วยครับ เป็น R ตัวนี้นะครับ ไฟข้ามแค่ สามจุดสี่
นายมันอัปลักษณ์ถ้านายไม่อยาก
อ่า เดี๋ยวลองหา อาร์ หนึ่ง เมกมาลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ
ฉันจะได้ไม่ต้อง
ว่าไฟจะข้าม สิบ สิบสาม ไหมนะครับ อ่า ตรงนี้ผมเปลี่ยน อาร์ หนึ่ง เมกกลับเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองวัดใหม่นะครับ อ่า ก่อน on นะครับ
อาจมาขัดเวลานอน
หน้า R นะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งของ R นะครับ ผมจะกด on นะครับ
ฉันกล้าและสตรอง
ไฟก็ยังข้าม สามจุดสี่ อยู่นะครับ แสดงว่า อาร์ หนึ่ง เมกนี้ไม่ได้เสียนะครับ
ก่อนไปสินะ
ก็ต้องไล่ต่อนะครับ ว่าจะเป็นตัว
ที่ของฉัน
เฟสโยนไฟสามขาหรือไม่นะครับ อ่า
แล้วท้องนายมาทำอะไรกับเขา
อ่า ทีนี้ผมก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอชุดนี้นะครับ ชุดเฟสโยนไฟ ห้า โวลต์ มันใช้คำสั่งเดียวกันกับชุด สาม โวลต์นะครับ อ่า มันใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ ผมก็ลองยกเฟสตัวนี้ขึ้นนะครับ ชุดโยนไฟ ห้า โวลต์เนี่ยครับ ยกออก แล้วทีนี้จะลองกด on ดูนะครับ หลังจากยกออกว่าไฟที่ นี้มันจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์หรือยังนะครับ หรือจะเป็น ไฟน้อยๆอยู่อีกนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองยกตัวนี้ออกดูนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ นี่ผมได้ยกไว้แล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นเฟสโยนไฟช่วง ห้า โวลต์นะครับ อ่า ยกออกนะครับ ทีนี้จะพอลองวัดไฟนะครับ ก็ไล่ยกอยู่หลายตัวอยู่นะครับ จนมาเจอตัวนี้นะครับ อ่า ผมจะลอง จิ้มที่ จุด เฟส สาม โวลต์นะครับ ภาคโยนไฟนะครับ เราจะกด on ดูนะครับ ดูว่าไฟ จะโยนครบหรือยัง มันต้องมาประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวค่อยดู อ่าไฟมา สิบสอง โวลต์แล้วเห็นไหมครับ ก็ตัวเสียก็น่าจะเป็น เฟสโยนไฟ ห้า โวลต์นะครับ พี คิว สามแปด นะครับ เดี๋ยวหามาเปลี่ยนก่อนนะครับ เป็นเฟส N Channel นะครับ อ่า เปลี่ยนเฟสแล้วนะครับ เปลี่ยนเฟสตัวนี้นะครับ เฟสโยนไฟชุด ห้า โวลต์นะครับ มันน่าจะ leak ในตัวมันนะครับ ทำให้ไฟ สิบสอง โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์เนี่ย ลดลงไปเหลือแค่ สี่ห้า โวลต์นะครับ ทำให้โยนไฟ แล้วไฟข้าม ไม่ คือไฟข้ามน้อยครับ ก็คือไฟสมมุติ สามจุดสาม มารอที่จะข้ามนะครับ มันโยนมา ไฟโยนมาแค่ ห้า อย่างเงี้ย ทำให้ ไฟข้ามมาได้แค่ สาม โวลต์ที่มาเลี้ยงไบออสตัวนี้นะครับ ที่เราวัดแล้วมันมาแค่ สาม โวลต์ อ่ะ ผมจะลองจิ้มที่ที่ขาไบออสไว้นะครับ แล้วลองกด on ดูว่ามันจะมา สามจุดสาม หรือยังนะครับ เห็นไหมครับ ไฟมาเลี้ยงไบออส สามจุดสอง แล้วนะครับ ก็คือได้ตามเป้าที่เราต้องการแล้วนะครับ
ก้อนก้อนก้อนขี้ ก้อนขี้ก้อนก้อนก้อนขี้ ก้อนขี้ก้อนขี้ก้อนก้อนก้อนขี้ ก้อนขี้ก้อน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 ขี้ ก้อนขี้ก้อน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 ขี้
แต่ว่าเครื่องตอนนี้ก็ยัง on ไม่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็คือทำทำทำไปหนึ่งชุดละ ก็ต้องไล่ต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังก็เครื่องยังก็ยัง on ไม่ได้ แต่ว่าไฟ ข้ามมาเลี้ยงไบออสอะโอเคละ มี สามจุดสอง ละ ไม่ไม่ได้น้อย เหมือนตอนแรกมีแค่ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็โอเค ไปจุดหนึ่งละ ก็ต้องไล่ต่อนะครับ ว่าจะไป ตรงไหนที่มีปัญหาต่อนะครับ จาก นั้นนะครับผมก็ได้เปลี่ยนเฟสโยนไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเฟสโยนไฟชุดสามโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งเท่ากับเปลี่ยนไปสองตัวนะครับ เปลี่ยนเฟสโยนไฟชุดห้าโวลต์กับสามโวลต์เปลี่ยนสองตัวนะครับ ทีนี้มาดู ว่า หลังจากไฟข้ามแล้วเนี่ยกระแสจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เรามามาดู กระแสกันนะครับ กด on นะครับ กระแสขึ้นมาถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ กินกระแสมากขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นไป ศูนย์จุดห้า แล้วกระแสขนาดนี้แล้วก็ตัดดับไปนะครับ ก็คงยังไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็ไล่ต่อนะครับ อ่าทีนี้ผมจะแฟลชไบออสนะครับ เพราะว่าไบออสมันมีรอยทำมานะครับ ผมก็ เลยได้แฟลชไบออสไปนะครับ นี้หลังแฟลชไบออสก็มา on กันใหม่นะครับ มาดูว่ากระแสเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากแฟลช ไบออส อ่ากินกระแสมาหนึ่งกว่าแล้วครับ มีโอกาสที่จะขึ้นภาพ เดี๋ยวลองต่อจอดูนะครับ หนึ่งกว่าแล้วก็ตกขึ้นมาเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองต่อจอดูนะครับ ว่าจะมีภาพไหมนะครับ ตอนนี้ผมประกอบนะครับ ใส่แพรจอแล้วเข้าไปแล้วนะครับ กด on แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีภาพขึ้นแล้วครับ มีภาพขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็จะลองประกอบแล้วก็ลองเข้า Windows ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ค่อยมาสรุปกันอีกทีนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ หลังจากขึ้นภาพไปครั้งนั้นแล้วก็ยังมีอาการครับ เปิดติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่นะครับ บางครั้งก็กด on แล้วก็ ไม่ขึ้นภาพ บางครั้งก็ขึ้นภาพนะครับ ยังรวนๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เนี่ยครับ กระแสตกไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไม่ขึ้นภาพ มันก็เด้งไปเด้งมาคือแปลกๆ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นภาพทีนี้เดี๋ยวผมจะลองแฟลชไบออส แฟลชไบออส ผ่าน Windows นะครับ เดี๋ยวจะลองแฟลชไบออสผ่าน Windows ดู ลองแฟลชไบออสผ่าน Windows ดูนะครับ ว่าจะผ่านไหม
ซื้อปลาไปฉี่กัน
ตอนนี้แฟลชไบออสผ่าน Windows ไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลอง test ใช้งานดูก่อนนะครับ
เธออย่าเพิ่ง
ว่าจะผ่านไหมนะครับ เป็นอันปิดงานนะครับ Acer วี สิบห้า รุ่น วี ห้า ห้าเก้าหนึ่ง จี นะครับ อาการมาเปิดไม่ติดนะครับ ก็ลูกค้ามีรอยทำ เอช เอ็ม มานะครับ แต่ว่ามันไม่เสียนะครับ ที่ซ่อมไปก็คือซ่อมเปลี่ยนเอ่อเฟสโยนไฟ
หนังไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ แช่น้ำแล้วก็ความฝาดของเราครับ
ชุดสามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็แฟลช ไบออส นะครับ แฟลช ไบออส
โอ้โห
แฟลชทั้งเอ่อ ไบออส ของ เอช เอ็ม แล้วก็แฟลชของ ไบออส ของ อี ซี ด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ test ขึ้นภาพ ใช้งานก็ไม่มีดับนะครับผม
ข้างบนนะครับผมขมิ้นนะครับ ผมนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ
กดให้ถึง
กดติดตาม
ต่อไปชูรสนะครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ล้านไลค์นะ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ
ต่อไปเกลือนะครับ
เกลือครับ